คนที่เกิดราศีเมถุนค่ะในช่วงเดือนตุลาคม 2568 นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ6ดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ3ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ7ถ้วยค่ะ ใบที่4ค่ะ10ดาบค่ะ ใบที่5ค่ะ2เหรียญค่ะ คนที่เกิด ราศีเมถุนนะคะในเดือนตุลาคม 2568 นี้นะคะ คุณจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะอย่าเอาตัวไปยุ่งกับปัญหานะคะ เพราะว่าปัญหามันอาจจะรุกรานทำให้คุณเกิดปัญหาสักเองนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังมือที่3กันไว้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีคู่นะคะจะมีคนเข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ บางคนจะได้ของดีของถูกใจเข้ามาไว้ในครอบครองนะคะหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือโชคลาภในช่วงเวลานี้ได้นะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองดีๆนะคะอาจจะเจ็บป่วยจนถึงเข้าโรงพยาบาลได้นะคะแต่ถ้าไม่เกี่ยวเนื่องกับตัวเองนะคะจะหมายถึงการเจ็บป่วยของคนรู้จักนะคะที่เป็นญาติเรานะคะอาจจะมีการเจ็บป่วยถึงเข้าโรงพยาบาลหรือว่า เสียชีวิตได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินในช่วงเวลานี้นะคะเป็นการเงินที่ค่อนข้างมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเงินที่หามาได้ก็จะเอามาหมุนเวียน มาใช้จ่ายนะคะในช่วงเวลานี้หรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการลงทุนในช่วงเวลานี้ได้ค่ะขอแนะนำเคล็ดลับให้กับคนที่เกิดราศีเมถุนสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไปแก้ในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ค่อยดีที่จะเกิดกับเรานะคะอย่างเช่นในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ลองไปทำบุญนะคะในเกี่ยวกับ การทำบุญลงศพนะคะหรือว่าการบริจาคนะคะให้กับโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิด ราศีเมถุนทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ